ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้ว เอส ยู รายการที่จะนำเรื่องราวและกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในรั้วและรอบรั้วมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับ
อยากจะขอแสดงความยินดี ที่เธอได้สำเร็จ วันนี้คงเป็นวันที่ดีเหลือเกิน สิ่งที่ฝันที่เคยพยายาม ตั้งใจให้พ้นผ่าน สุดท้ายเธอก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้ วันที่เธอได้ฝันใฝ่ วันที่เธอได้เจอจุดหมาย วันที่ใครต่างประทับใจ และตัวฉันขออวยพรให้เธอ Congratulations to you เพื่อนคนนี้จะคอยดูอยู่เสมอ Congratulations to you อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล นะเธอ โลกสดใสยังคงรอเธอ
ในวันที่ สิบสี่ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาทินัดดามาตุ เสด็จมายังอาคารศูนย์กีฬาและกิจการนักศึกษา มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน เก้าร้อยหกสิบสาม คน ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ ประทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาดนตรีสมัยนิยม ประเภทวิชาการ ให้แก่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุกรีเจริญสุข ปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชานิติศาสตร์ ประเภทวิชาการ ให้แก่รองศาสตราจารย์พรชัยสุนทรพันธ์ และรางวัลเชิดชูเกียรติมหาดเพชร ให้แก่นายวิสุทธิ์สิงห์ขจรวรกุล โอกาสนี้ประทานพระโอวาทใจความว่า วิชาความรู้สาขาต่างๆที่บัณฑิตทั้งหลายได้อุตสาหะเรียนรู้จบมาตามหลักสูตรระดับอุดมศึกษานั้นล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยสร้างความสำเร็จก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพการงานแต่ความสำเร็จดังกล่าวมิได้ขึ้นอยู่กับความรู้เพียงอย่างเดียวหากยังต้องอาศัยความประพฤติปฏิบัติตนของแต่ละคนด้วยนั่นก็คือต้องทำความคิดจิตใจของตนเองให้เที่ยงตรงปราศจากอคติเป็นเบื้องต้นแล้วจึงนำความคิดที่เที่ยงตรงนั้นมาพิจารณาการกระทำของตนเองด้วยหลักเหตุผล การคิดดีทำดีเช่นนี้จะช่วยเกื้อหนุนบุคคลให้สามารถนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพบรรลุผลสัมฤทธิ์แท้จริงตามที่มุ่งหมายบัณฑิตทุกคนจึงควรเพียรพยายามฝึกฝนความประพฤติปฏิบัติทั้งความคิดและการกระทำตามในที่กล่าวมาให้มีขึ้นครบถ้วนในตนเพื่อสร้างความรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานตลอดถึงสังคมร่วมคือประเทศชาติสืบไป สำหรับบรรยากาศรอบนอกเต็มไปด้วยบรรดาผู้ปกครองรุ่นพี่รุ่นน้องที่ต่างมาร่วมแสดงความยินดีแก่มหาบัณฑิตและบัณฑิตซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้แต่สำหรับวันนี้รายการรอบรั้ว เอส ยู ก็หมดเวลาลงแล้วครั้งต่อไปทางรายการเราจะรัดเลาะรอบรั้วนำเสนอเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย